เฮาฮักกัน ฮักกันมาเมินมานานเผ็ดส้มเค็มหวานก็กินด้วยกันบ่ม
ต้องค่อยๆแกะ
ีปัญหา งานหนักเบาเฮาสองคนช่วยกันฟัน
อืม
กันมาก็ก่อย
อืม
จาด้วยความเข้าใจ
นี่นะครับ อัตราการงอก
วันหนึ่ง
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
การที่อูบ่ออก
สวัสดีครับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่องเขยเมืองชล Channel นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมา ลองเพาะเมล็ดบอนสีกันดูนะครับ ซึ่งเมล็ดบอนสีเนี่ย มาจากชัยภูมินะครับ ถ้าคนที่เล่นบอนสีมาสักพักหนึ่งอะ ถ้านึกถึงเมล็ดบอนสีชัยภูมิเนี่ยจะนึกถึงใครครับ มีอยู่คนเดียวเลย ฮามากครับเฮียไช้ชัยภูมินะครับ นี่ครับ นี่ครับ ดูแพ็กเกจครับ แพ็กเกจ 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 แพ็กเกจหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ของแท้นะครับ นี่คือเฮียไช้ชัยภูมินะครับ เนี่ย ไม่ใช่ซองขนมนะครับ อย่าไปวางใกล้เด็กนะครับ ถ้าวางใกล้เด็กนี่มีสิทธิ์ เด็กจะเอาไปแกะกินได้ นี่ อ่ะ ไหนๆก็มาแล้วก็ หน้าซองก็จะเป็น ใช้พลังใบนะครับ เมล็ดบอนสีเกรดพรีเมียมนะเขาก็จะเขียนไว้เนี่ย แล้วก็ผลิตที่โคโคนัทรีสอร์ทอ่ะ โคโคนัทรีสอร์ทนะครับ เหมาะสำหรับการผสมพันธุ์บอนสีมากนะครับ ชื่อรีสอร์ทนะครับ โอ้โห เดี๋ยวดูข้างในกันว่ามีอะไรบ้าง ฮึบ อ๋อ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้โอ้นี่เฮียเขารอบคอบมากนะครับ เนี่ย เขาจะมีให้หมดเลย มีรายละเอียด รายละเอียดก็จะเป็น แม่อุ้มฝักกาบยักษ์ เกสรพ่อประกอบไปด้วย กลมแดงดาร์ก ราชาวดี แดงด่าง ยอดมงกุฎ เปิดฮาร์ปแดง พรหมณี ลูกไม้ลูกศิลาหุ้มทอง ธาตุบางแก้ว อาสงไขย ไอ้ยะ แม่เดียวนะครับ พ่อเก้า โอ้เฮียเขาทรมานแม่มากเลยนะครับเนี่ย ยัดเข้าไปได้ยังไงครับ เก้าพ่อนะครับ เนี่ย ผมว่าเมล็ดชุดนี้เทพแน่นอนนะฮะ อ่ะ แล้วก็มาดูตรงนี้ เนี่ยเมล็ดจะอยู่ในนี้นะครับ กี่เม็ดลองลองนับดู ไอ้หนึ่งสองเอ้ยไม่ใช่นะครับ เมล็ดอยู่นี่นะครับ ซึ่งมันจะเมล็ด จะเล็กมากนะครับ เนี่ย เนี่ยเขาเขียนมาว่ายี่สิบเมล็ดนะครับเดี๋ยวผมลองนับดู ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับ โอ้โห เฮียเขาเป็นคนที่แบบ ซื่อตรงมากครับ เป๊ะมากนะครับ แต่ดีนะครับเนี่ยแถมมาหนึ่งเมล็ดนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยว จะพาไปทำการเพาะนะครับ ครับ ก่อนอื่นเราก็มาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ ว่ามีอะไรมั่งนะครับ เนี่ย อันดับแรกคือ กระปุกนะครับ นี่ กระปุกเล็กๆ หรือจะเป็นอุปกรณ์ใกล้ตัวเราครับ เป็นพวกแก้วกาแฟเก่าก็ได้นะครับ แต่แนะนำให้เป็นแก้วใสเนาะ เราจะได้ไม่ต้องเปิด ถ้าเป็นแก้วใสแล้วก็เอาถุงพลาสติกคลุมได้นะครับ แต่อันนี้พอดีผมได้เป็นของแถมมานะครับ เนี่ยผมก็จะเอามาเพาะเมล็ด เมล็ดเรามีนิดเดียวนะครับ ใช้เล็กๆก็ได้ ใช้เล็กกว่านี้ก็ได้นะครับ อ่าหนึ่งคือกระปุก อันดับที่สอง พีทมอสนะครับ แต่ละสูตรไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละคนก็แล้วแต่วัสดุเพาะนะครับ ว่าจะใช้อันไหนก็ได้ จะใช้หน้าดิน หน้าโคลนที่มันเละๆก็ได้นะครับ ไปขูดมา แต่ของผมถนัดตัวนี้ คือผมลองใช้ตัวนี้แล้วมัน มันงอกดีอะครับ เดี๋ยวผมมีตัวอย่างที่ที่เพาะไว้นะ เป็นเมล็ดของเฮียชัยเหมือนกัน เดี๋ยวจะเราจะมาให้ดูท้ายคลิปครับ แล้วก็ใช้พีทมอสครับ อันดับสาม น้ำครับ น้ำก็ใส่พ็อกซี่นะ พ็อกซี่ใส่พ็อกซี่ธรรมดาก็ได้ที่เป็นแบบฉีดๆนะครับ ดีผมมีแบบนี้ก็ใช้แบบนี้ก็สะดวกดีนะครับ อันดับสี่ เมล็ดนะครับ แน่นอนต้องเป็นเมล็ดของพลังใบ ชัยภูมินะครับ ของเฮียชัยนั่นเองนะครับ แล้วก็ ปากกา ปากกาก็แค่เอาไว้เขียนแปะไว้ว่าเราเริ่มเพาะวันที่เท่าไหร่ครับผม ต่อไปเดี๋ยวเราเริ่มมาเพาะกันเลย นะครับ มาเริ่มเพาะกันเลยนะครับ ก็เอาแบบบ้านๆกันเลยนะครับ ง่ายมากนะครับ การเพาะเมล็ดไม่ได้ยุ่งยากเลยนะครับ ได้เริ่มจากนำกระปุกเปิดฝามานะครับ ก็เทพิทมอสลงไป เทพิทมอสใส่ลงไป ใส่ไปเศษหนึ่งส่วนสี่ของกระปุกนะครับ เศษหนึ่งส่วนสี่พอ ไม่ได้ไม่ได้ต้องการเยอะขนาดนั้นนะครับพิทมอส แล้วก็ แล้วก็บี้บี้หน่อยนึง บี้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 พิทมอสหน่อยนึง ครับ ครับ เกียร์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 ไป ให้มันเรียบๆหน่อยนะครับ ก็ใช้เกียร์เกียร์ไปให้เรียบๆกดกดกดนิดนึงก็ได้ แต่พีชมอสตัวนี้ละเอียดดีใช้ได้นะครับ ของยี่ห้ออะไร เอาที่ใกล้ตัวเราอะครับ เอาที่ใกล้ตัวเราเลยที่เราซื้อได้สะดวก แล้วก็ นำ ออกซี่มา ฉีดน้ำให้ชุ่ม
กันมาเมิน
ฉีดน้ำลงไปให้ชุ่มเลย
เพชร
เอาให้ชุ่มเลยนะครับ
ก็กินด้วยกันก็มี
ให้ให้ให้ชุ่มนะครับ อย่าให้แฉะนะครับ ให้ชุ่มไว้ก่อนนะครับ
ช่วยกันฟันฝ่า คิดกันมา
กดกดกดลงไป นิดนึง
เข้าใจ
โอเค
แล้ววัน
เพื่อให้มี ความชื้นอยู่ข้างในนะครับ ต่อไปก็เอาเมล็ด เมล็ดมาโรยเลย
ต่อกำนั้นมาล็อกให้บอกเจ้าบ้านผัวส่วนน้องเดินไปใน
ครับ ขออนุญาต
เขา
เอาให้ชัดๆหน่อยนะครับ เอาเมล็ดโรยลงไป
ขอบใจแต่ทำไมเธอเสียตัว
ครับ
ส่วนคน
ซึ่งเมล็ดมัน ไม่ได้มีเยอะนะครับ มีนิดเดียว เราโรยโรยยังไงก็ได้ครับ โรยยังไงก็ได้ ให้เขากระจายกระจายนิดนึง
จงเปิดไทม์ไลน์ของเธอกับเขา
โอเค โรยไปเรียบร้อย ครับ ซึ่งผมเพาะวิธีเนี้ย ได้ผลดีมากนะครับ ตอนนี้ที่งอกออกมาคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แล้วก็ ออกซี่ฉีดน้ำตามไปอีกนิดนึงครับ ไปเลย โอเค แค่นี้ แล้วก็ ปิดฝา ครับ ปิดฝาทิ้งไว้ แล้วก็ ปากกา เขียนวันที่แปะ ยี่สิบอ่ะ เดือนสี่ หกห้า เนี่ยครับ แค่นี้ครับ เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้เลยไม่ต้องเปิดนะครับ ทิ้งไว้อย่างนี้เลยอาทิตย์หนึ่ง ทิ้งไว้เลยอาทิตย์หนึ่งถ้าเราอยากอยากจะเห็นเราก็กระปุกมันใสเรามองเห็นได้ มองจากข้างนอกเข้าไปได้นะครับ นี่ ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ผมเพาะทิ้งไว้ตั้งแต่วันที่ น่าจะวันที่หกนะครับ วันที่หก ใช้เวลาแค่ สิบสี่ถึงสิบห้า วันนะครับ อ่าใช่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า วัน งอกออกมาแล้วนะครับ หน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูได้เลยครับ อ่าครับ เดี๋ยว เขยจะพามาดูตัวที่เขยได้เพาะไว้นะครับ ชุดนี้ รับเมล็ดมาจากเฮียชัยวันที่หกเดือนสี่ พอมาถึงเขยก็เริ่มเพาะเลยนะครับ ตัวนี้คือ แม่ ยอดมงกุฎกล้องไม่โฟกัสนะครับ แม่ยอดมงกุฎ พ่อเศรษฐีพันล้านพ่อเพชรพลอยภูผานะครับ มามาแกะดูกัน
เฮาฮักกัน ฮักกันมาเมินมานาน
ที่สิบหกวันนี้วันที่ยี่สิบใช้เวลาสิบสี่วันเองนะครับ
ก็มีปัญหา
สิบสี่วัน
งานหนักเบาเฮาสองคนช่วยกันฟัน
ต้องค่อยๆแกะ
กันมา ปล่อยมาด้วยความเข้าใจ
อืม อืม
วันหนึ่งก็เกิดเหตุ
อืม
ที่อู้บ่ออก
นี่นะครับ อัตราการงอก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่นะครับ มีโหแต่รู้สึกว่าเมล็ดชุดนี้จะเป็น ชุดดีเลยนะครับเนี่ยมีมีด่าง มีด่างมีเผือกนะครับ นี่
คนนั้นเข้าไป ปลอบใจ
นี่นะครับต้นนี้ต้นนี้จะเป็นเผือกนะครับนี่เป็นด่าง ต้นนี้ด่างด่างฮาร์ปสวยเลยเนี่ย ชุดนี้ก็เดี๋ยวรอลุ้นใบที่สอง แล้วก็มีที่กำลัง ที่กำลังจะงอกอีกนะครับเนี่ย ดีไม่ดีอาจจะ อัตราการงอกอาจจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ อย่างตัวนี้ก็เผือก เผือกเผือกนี่ก็ทำใจนะครับ เพราะตัวเผือกเนี่ย มันไม่สังเคราะห์แสงนะครับ เนี่ยแต่เราก็รอลุ้นใบที่สองดู
ที่ร้านไหน
โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ
เอ็ม เค สุกี้หรือชาบูพากันไปหูด
ครับเป็นยังไงกันบ้างครับ การเพาะเมล็ดบอนสี พลังใบชัยภูมินะครับ ตามสไตล์ของเขยเมืองชลนะครับ เนี่ยครับก็ไม่ยากนะครับเนี่ยเราเนี่ยบอนสีมีอะไรให้เราน่าติดตามน่าเล่นอีกเยอะแยะเลยนะครับจะผ่าหัว จะรอหนอนะครับรอเขี้ยวนะครับไปถึงขั้นผสมเกสรเพาะเมล็ดนะครับ เนี่ยแต่ถ้าใครจะติดต่อซื้อเมล็ดนะครับก็เดี๋ยวติดต่อเฮียชัยได้เลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ตรงใต้จอนะครับ ของพัดแต่ของเฮียแกคือเยี่ยมจริงๆนะครับเมล็ดคือคือไม่ได้อวยนะครับไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวนะครับผมก็สั่งของเฮียเขามาเพาะนี่นะครับ แต่ว่า คุณภาพเขาดีอะครับคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะที่ผมเพาะไว้อย่างที่ที่เห็นเมื่อกี้มีทั้งด่าง ทั้งเขียวทั้งขาวก็คือเปอร์เซ็นต์การงอกอะมันงอกอยู่แล้วแต่ทีนี้จะสวยไม่สวยเราต้องลุ้นอีกทีนะครับ โอเคครับผมหากชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับช่อง เขยเมืองชล Channel นะครับ อี พี ต่อไปผมจะพาไป ทำเกี่ยวกับอะไรนะครับเดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยนะครับ ครับผมสวัสดีครับ